แบงค์วันนี้เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมน้องๆทุกคน ที่ลงไปเล่นแล้วก็สู้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เอาชัยชนะกลับมาได้ครับ
เป็นเหมือนการปลดล็อกที่ยิงได้ถึง 4 ประตูเลยครับ พูดถึงฟอร์มของทีม
ก็ทุกคนเล่นตามคอนเซปต์ที่โค้ชเฮงวางไว้แล้วก็ วันนี้เราเล่นเกมของเราได้พอเล่นเกมของเราได้มันก็เลยออกมา เป็นแบบที่เราต้องการได้ครับก็ทำให้เรามีผลการแข่งขันที่ดีด้วยวันนี้
ได้พักอีกแค่ประมาณ 1-2 วันครับ เดี๋ยวต้องออกไปเยือนลำพูน มองเกมลำพูนยังไงครับ
ก็การไปเยือนลำพูนแน่นอนว่าเราเจอคู่สู้ที่อยู่ ที่ดีนะครับแล้วก็การออกไปเยือนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมตัวแต่ทีเนี้ยเรามีเวลาการเตรียมตัวน้อยอาจจะต้อง recovery แล้วก็ ใช้ในเรื่องของความเข้าใจเป็นหลักนะครับเราก็เล่นสไตล์ของเราแล้วก็อยากจะไปเอาแต้มจากลำพูนให้ได้ ครับ
ฝากถึงแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์วันนี้ครับ
ก็ชัยชนะวันนี้นะครับก็ขอมอบให้กับแฟนบอลของชลบุรีทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้เรานะครับเราจะได้มีแรงที่จะเล่นที่จะสู้ต่อในเลกที่2เพื่อที่จะไต่อันดับไปสู่อันดับที่ดีขึ้นกว่านี้ได้ครับก็ขอบคุณทุกคนครับ